ครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลห่างไกลจากชุมชนแต่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสามีภรรยาที่ได้แต่งงานอยู่กินกันมานานแต่ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีทายาทไว้สืบสกุลเลยแต่แล้ววันหนึ่งความยินดีปรีดาของสามีภรรยาคู่นี้ก็ปรากฏขึ้นเมื่อผู้เป็นภรรยาแจ้งข่าวดีให้สามีทราบว่าตอนนี้นางเริ่มตั้งครรภ์ขึ้นแล้วฝ่ายสามีเมื่อได้ยินดังนั้นก็ดีใจเป็นยิ่งนักพร้อมกับสั่งภรรยามิให้ออกไปตากตำทำงานอีกให้พักผ่อนมากๆและอยู่ในบ้านเท่านั้นสำหรับเรื่องอาหารการกินและอื่นๆไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะจัดหาเองไม่ให้บกพร่อง 3-4 เดือนผ่านพ้นไปผู้เป็นภรรยาก็เริ่มอาการแพ้ท้องเช่นผู้หญิงทั่วๆไปนางเบื่ออาหารที่จำเจอยากกินแต่ลูกหญ้าชะเงาหญ้าชะเงาเป็นหญ้าทะเลชนิดหนึ่งแต่สามีก็ไม่ได้ท้อแท้ดังนั้นทุกๆวันในยามที่น้ำลงเขาก็จะลงไปในทะเลเพื่อเก็บลูกหญ้าชะเงามาเก็บไว้ให้ภรรยากินเสมอไม่ได้ขาดยิ่งใกล้กำหนดคลอดมากขึ้นความอยากกินลูกหญ้าชะเงาของภรรยาก็ยิ่งมากขึ้นตามลำดับดังนั้นในระยะนี้ผู้เป็นสามีก็ต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมไหนจะต้องออกไปหาเก็บตุนอาหารเอาไว้ใช้ในยามที่ภรรยาคลอดลูกไหนจะต้องออกไปคอยเก็บลูกหญ้าชะเงาในยามน้ำลงมาให้ภรรยาได้กินแต่ด้วยความแพ้ท้องของภรรยาที่อยากจะกินลูกหญ้าชะเงาเพิ่มมากขึ้นจนทำให้สามีต้องละจากการทำงานอื่นๆมาเฝ้าคอยปฏิบัติภรรยาเพียงอย่างเดียวเขาคอยออกไปเก็บหาแต่ลูกชะเงามาให้ภรรยาตลอดเวลาที่นางอยากกินจนกระทั่งอาหารที่เคยเก็บสะสมเอาไว้หมดลงสามีจึงได้ออกไปหาอาหารเพิ่มเติมเขาทิ้งนางไว้ตามลำพังแต่ก็ไม่ลืมที่จะเก็บลูกหญ้าชะเงาไว้ให้ภรรยาก่อนออกไปหาปลาเสมอฝ่ายผู้เป็นภรรยาที่อยู่บ้านก็กินลูกหญ้าชะเงาที่สามีเก็บไว้ให้จนหมดเกลี้ยงแต่ยังมีความอยากทำให้นางทุกข์ทนทรมานมากจนนางทนไม่ไหวและได้พยายามตะเกียกตะกายออกไปยังทะเลบริเวณที่มีหญ้าชะเงาขึ้นอยู่ด้วยความอยากเมื่อถึงทุ่งหญ้าทะเลนางจึงเก็บลูกหญ้ากินจนเพลินในขณะที่นางกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการกินลูกหญ้าชะเงานั่นเองน้ำทะเลที่แห้งเต็มที่ก็เริ่มทยอยขึ้นกลับมาอีกครั้งจนกระทั่งท่วมทุ่งหญ้าชะเงาที่นางกำลังเก็บกินอยู่ทำให้นางไม่สามารถหนีได้จึงทำให้น้ำค่อยๆท่วมจมร่างนางไว้กับทุ่งหญ้าทะเลแห่งนั้นฝ่ายสามีเมื่อออกไปหาปลาได้พอประมาณก็รีบกลับมาบ้านด้วยความเป็นห่วงภรรยาแต่เมื่อมาถึงก็ไม่พบภรรยาก็ออกตามหาไปทั่วแต่ไม่พบไม่มีผู้ใดเห็นเลยแต่เขาก็มิย่อท้อยังคงค้นหาต่อไปจนไม่ได้กินไม่ได้นอนเป็นเวลาหลายวันหลายคืนจนกระทั่งร่างกายทนไม่ไหวเขาจึงสลบไปในขณะที่เขาสลบไปอยู่นั้นก็ฝันไปว่าภรรยาได้มาบอกให้ไปพบที่กลางทะเลในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงโดยให้พายเรือออกไปแล้วปักไม้ยาวๆลงในทะเลเป็นสัญลักษณ์ไว้สักอันแล้วนางจะขึ้นมาหาเมื่อถึงวันขึ้น15ค่ำพระจันทร์เต็มดวงผู้เป็นสามีก็พายเรือออกไปกลางทะเลพร้อมปักไม้ไว้ตามความฝันแล้วรอจนกระทั่งดึกสงัดเขาก็เห็นเงาดำๆสลัวๆขึ้นมาและเงาดำๆนั้น ค่อยๆตรงเข้ามาที่เรือของเขาที่ลอยลำอยู่ เมื่อร่างนั้นใกล้เข้ามาจึงรู้ได้ว่าเงาดำๆนั้นคือภรรยาของเขาเองทันทีที่เห็นว่าเป็นภรรยาของเขา เขาก็กระโจนลงน้ำเพื่อไปรับหวังจะพาขึ้นมาบนเรือ แต่ภรรยาได้ร้องบอกว่าไม่สามารถที่จะขึ้นไปอาศัยอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไปเพราะร่างกายท่อนล่างของนางได้กลายเป็นปลาไปเสียแล้ว ขอให้สามีทนทำใจอย่าได้โศกเศร้าเลย เพราะถึงอย่างไรนางก็ยังรักสามีตลอดไป นี่คือตำนานนิทานพื้นบ้านเล่าสืบต่อกันมาของนางเงือกแห่งท้องทะเล หรือพยูนของจังหวัดตรัง ซึ่งมีฝูงพยูนที่มากที่สุดในประเทศไทยแฝงไปด้วยแง่คิดความหมายและปริศนาคติความเชื่อ เพื่อหวังให้คนรุ่นหลังได้มีความระมัดระวังในการปกป้องดูแลสัตว์ในน้ำมีความสำคัญ เช่นพยูน